ท่านผู้ชมคะ ในแต่ละวัน แต่ละเดือน แต่ละปี มีเหตุการณ์ต่างๆผ่านเข้ามาในชีวิตมากมาย หลายครั้งที่รู้สึกเหมือนมีผงเข้าตา แก้ปัญหาไม่ถูก แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เชิญรับชมรายการคุยสไตล์กังฟู ที่บ้านบ้านทีวี เวลา 4 ทุ่มโดยประมาณก่อนสิคะ มีนักตอบปัญหาชีวิตชื่อดัง และหลานสาวขี้สงสัยรอท่านอยู่ หากท่านพร้อมแล้ว เชิญพบกับพวกเราได้ในเวลาต่อจากนี้ เพื่อนรักในยามสุข เพื่อนทุกข์ในยามเศร้า เขานั้นหรือคือขวัญใจคนเดิม อากังฟู ไทยเพลย์บอย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นี่คือรายการคุยสไตล์กังฟูดำเนินรายการโดยผมกังฟูไทยเพย์บอยแล้วก็
ค่ะวิยาค่ะ ภารวีกดนอกค่ะ
เราก็พบกันเป็นประจำทุกคืนนะครับ
ค่ะ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา
ค่ะ
4 ทุ่มโดยประมาณที่
ค่ะ ช่องบ้านบ้านทีวีค่ะ ถ้าเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI เนี่ยสามารถรับชมเราได้ 2 ช่องนะคะคือช่อง 73 แล้วก็ช่อง 117 ค่ะคุณอา แต่ถ้าเป็นกล่องอื่นเนี่ยสามารถปรับจูนได้ตามโลโก้ช่องเลยเนาะ เอาว่าเวลาเนี้ย4 ทุ่มเนี่ยมาเจอเราแน่นอนเรามา standby นี่ตาม
คือถ้าเป็นกล่องดำดาวเทียมแล้วก็มีทุกช่องครับเพียงแต่ว่ากล่องอะไรมันอยู่ number อะไรเท่านั้นเอง
ค่ะ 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 บางทีอาจจะล็อกสัญญาณอยู่ไว้ที่ช่องไหนเนาะ
เท่านั้นเองก็หาเอาหน่อยหนึ่งเท่านั้นเองแต่ถ้ามาตรฐานก็คือ PSI
ค่ะ ค่ะ ช่อง 73
73 กับ 117 เท่านั้นเองครับ
ค่ะ แล้วก็เช่นเดิมนะคะคุณผู้ชมสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการจัดรายการของเราได้นะคะเพียงแค่ส่งคำถามเข้ามาในรายการ เรื่องไหนที่คุณผู้ชมอยากรู้อยากจะทราบหรือว่าสงสัยนะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องบนเตียงเรื่องใต้สะดือได้ทั้งหมดเลย
เราพยายามนะครับนำเอาไอ้สาระ
ค่ะ
แล้วก็ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษาเนี่ย
ค่ะ ค่ะที่ว่าคิดว่าคุณผู้ชมจะนำไปใช้ประโยชน์ได้เนาะ
มาเน้นนะครับแต่ที นี้ว่าพอเวลาเรานั่นปุ๊บเนี่ยไอ้การพูดหรือว่าการที่เรานำเสนอเนี่ย
ค่ะ
บางทีเราก็ต้องเลี่ยงบ้าง
ค่ะ
ข้างๆคูๆบ้าง
จะพูดตรงๆโจ่งแจ้งไปเลยก็ไม่ได้ค่ะ
มันพูดตรงก็ไม่ได้ แต่ทั้งที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไอ้เรื่องเพศเนี่ย
ค่ะ
มันต้องพูดตรงๆถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยคนเราจะเข้าใจได้ดีกว่า
ค่ะ ถ้ากำกวมก็จะแบบ เอ๊ะตีความแบบใช่ไหมเนาะค่ะ
ใช่ใช่ใช่เหมือนกับส
สองแง่สามง่าม
องแง่สามง่ามอะไรแบบนั้น
เออคุณผู้ชมบอกง่ามเดียวเลยรู้เรื่อง
แต่ จริงๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ
<laughs> ค่ะ
ผมจะพูดเลยนะครับว่า
ค่ะ
เรื่องสมรรถภาพทางเพศของผู้ชายนะครับของผู้ชายนะครับ
ค่ะ
มันโยงใยไปหมด
ค่ะ
ถึงผู้หญิงนะ
ค่ะ
ถึงการใช้ชีวิตการครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
ถึงร่างกายถึงอะไรนี่เรื่องจริงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ
ถ้าดี
ค่ะ
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ทุกอย่างก็ดี
ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม
ค่ะ
ร่างกายมันก็จะดีไปหมดด้วย
อื
คือสุขสมรรถภาพทางเพศเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกนะบ่งบอกว่าร่างกายเราเนี่ย
ม ค่ะ ค่ะ
แข็งแรงไหม
ค่ะ
สมบูรณ์ไหม
ระบบภายใน
ใช่เพราะว่า
ยังดีอยู่หรือเปล่า
บางเราสังเกตไหมครับว่า
คะ
บางคนเนี่ย
ค่ะ
บอกว่าไม่ค่อยมีอารมณ์
อื
นี่ก็แสดงว่าร่างกายผิดปกตินะ
ม ค่ะ
พอการไม่มีอารมณ์ปุ๊บเนี่ยมันต้องมาหาสาเหตุแล้วว่าเพราะอะไร
ค่ะ อืม
มันเกิดขึ้นได้ตลอดเนี่ยไอ้คำว่าไม่มีอารมณ์ปุ๊บเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ หรือเบื่อ ค่ะ
การใช้ชีวิต
ค่ะ
หรือการดื่มเสพ
ค่ะ
นี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ นะครับ การที่ เรื่องไอ้ความเป็นอยู่
ค่ะการใช้ชีวิต
การใช้ชีวิตการเงินการงานมันเครียดมันเงินอะไรต่างๆมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มัน
ค่ะ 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 ค่ะ
มาคลุมในเรื่องสมรรถภาพทางเพศ
ค่ะ อื
ทำให้เกิดไม่มีอารมณ์ได้
ม ค่ะ
ก็สมมติอะพรุ่งนี้มันไม่มีเงินเลยเนี่ยไม่มีอะไรจะกินเลยถามว่ามันจะเกิดอารมณ์ทางเพศไหม
ค่ะ ก็ต้องไปเครียดเรื่องปากท้องกันก่อนค่ะใช
ใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ มันก็ต้องเอาเรื่อ่งปากท้องก่อน
ค่ะ
ถ้าปากท้องสมบูรณ์
ค่ะ
ร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรงมันก็ย่อมเกิดมีอารมณ์
ค่ะเรื่องงานเป็นยังไง ค่ะ
มันโยงใยนะครับ
หลายเรื่องเนาะ
มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเป็นผู้ชายแล้ว มันไม่มีอารมณ์
ค่ะ
เพราะอะไร
ค่ะ
มันบอกไม่ได้
มันต้องมีเรื่องอะไรที่มันเข้ามากระทบ
ชี้สาเหตุไม่ได้เพราะมันไม่การงานการเงิน
อื ม
นะ
ค่ะ
หรือไม่ก็ ทะเลาะกับพวกบ้านอารมณ์ก็ไม่มี
แต่สมัยนี้มันหลายเรื่องปนกันคุณอาบางทีแบบแยกไม่ออกนะคะคุณอาอืม
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงเพราะฉะนั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านใด อยากจะมีชีวิต
ค่ะ
มีอายุที่ยืนยา
ค่ะ
วนะครับ
ค่ะ
ท่านจะต้องปรับสภาพตัวเองให้รับกับมันให้ได้ไอ้การไม่มีเงินเนี่ย
ค่ะ อืม ปล่อยวางปัญหาให้ได
ไอ้การไม่มีเงินเนี่ยเราก็ค่อยๆคิดหาหนทางว่าจะทำยังไงจะไปค้าขายยังไงจะไปเสริมอะไรเนี่ยเราค่อยๆคิดไปไม่ใช่พอไม่มีเงินปุ๊บ
้ ค่ะ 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 เครียดไม่มีก็ปล่อยให้ไม่มีอยู่นั่นน่ะ
เครียดมันไม่มี
<laughs> แต่ไม่ทำอะไร
แล้วเดี๋ยวนี้พอเครียดปุ๊บไปนั่งข้างเซเว่นคิดได้คนเดินเขาออกเซเว่นไปจี้เซเว่นปล้นเซเว่นไปปล้นร้านทองไปอะไรอย่างนี้
อื มไม่รอดนะคะไม่ดี
มันก็
ค่ะ
เราทำอย่างนั้นแล้ว
เหมือนไปเบียดเบียนคนอื่น
มันทำให้ชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นเลย
ค่ะ
คุณปล้นมาได้สัก10,000
ค่ะ
พอคุณใช้เงิน10,000หมด
ติดคุกกี่ปี
คุณก็ต้อง หมดต้นทุนอีกแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำการค้าเฮ้ยเรามาขายลูกชิ้นปิ้งไหม
ค่ะ
นะขายหมูปิ้งไหม
ค่ะ
หรือขายน้ำเต้าหู้
ทำอะไรที่มันงอกเงยได้
ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลงทุนสัก500 300ก็ขายได้สัก700-800วันหนึ่งกำไรสัก200-300อย่างนี้ยังมีอนาคต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมันได้กำไรวันหนึ่งสัก 200-300สุขภาพก็ดี
ค่ะ ค่ะสุขภาพจิตก็ดีขึ้น
ครอบครัวมันก็
ค่อยมีกำลังใจค่ะ
รื่นเริง ค่อยมีกำไรขึ้นมา100-200อะไรอย่างนั้นนะ
ค่ะ
มันต้องอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ว่าไปเครียดเรื่องเงิน แล้วก็ไปเครียดเรื่องงานไอ้เรื่องงานนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
งานตอนนี้มันก็ยิ่งหายากขึ้นทุกที
ค่ะแต่คนที่มีงานทำแต่คนที่มีงานทำคือจะงานหนักกว่าเดิมค่ะคุณอาเงินเท่าเดิมใช
แล้วลำบากขึ้นทุกที ใช่หนักกว่าเดิมก็ ไม่เป็นไรไงก็ต้องอดทนไง
่ ก็ยังดีที่ยังมีงานทำนะ
ยังดีที่มีงานทำใช่
ค่ะ
ทีนี้ ถ้าเราไปมีปัญหากับเรื่องงาน
ค่ะ
มันก็หมายถึงเงินเราก็ต้องหายไปด้วย
ค่ะ
นี่ไงคือมันต้องรักษาทั้งหมดทั้งงานทั้ง
มีหน่อยดีกว่าไม่มีเลยอืม้
ทุกอย่างต องนั่นไป
ค่ะ
เพราะว่าถ้ามีงานมันก็มีเงิน
ค่ะ
มีเงินมันก็มีกินจะกิน
ค่ะ
ไม่ดีนักแต่มันก็ได้กิน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
แต่จะกินหรูอยู่สบายเหมือนเมื่อก่อนก็ไม่ได้แล้วอะเนาะ
มันไม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้สิ่งเหล่านี้นะครับ มันโยงใยไปถึง การอยู่ร่วมกับคู่ครองครอบครัวด้วยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
กลางคืนก็อยู่อย่างมีความสุขไหมเรายังเหลือเงินอีก100
อืม ค่ะ
พรุ่งนี้เรายังมีกิน
ยังมีต่อทุนได้นะอ่า
ใช่ไง ทีนี้ถ้าเราไม่เหลือเงินเลยพรุ่งนี้จะเอาอะไรกิน
เครียดทั้งคู่เลยทีนี้
มันก็เครียดกันไปใหญ่
ค่ะ
โยงใยนะครับ
อืม
เกี่ยวข้องหมดนะครับ
ค่ะ
ลองตั้งสตินิดหนึ่งแล้วค่อยๆคิด
ค่ะ คุณอาขาแล้วเรื่องสมรรถภาพเนี่ยคือมันเป็นจุดเริ่มต้นของเขาเรียกว่าความเจ้าชู้จริงๆหรือเปล่าคะคุณอาเพราะคือผู้ชายไทยเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความเจ้าชู้นี่คืออันดับโลกเลยนะคุณอา
นะครับ คื อบอกนี่ ถ้าไม่มีเงินจะเจ้าชู้ไหม
ก็เจ้าชู้ไม่ได้
ไม่จะมาเจ้าชู้ไม่ได้ไง
อืม
ก็นี่ไงล่ะก็บอกถึงบอกไงก่อนอื่นเนี่ย ไอ้เรื่องงานเรื่องเงินเนี่ยมันหัวใจสำคัญที่สุดก่อน
ค่ะ อ๋อแสดงว่า ค่ะแสดงว่าช่วงนี้คนเจ้าชู้จะน้อยลงไปเยอะเลย
แน่นอน เพราะ ไอ้การเจ้าชู้มันต้องใช้เงิน
<laughs> ค่ะ
ถูกไหม
หนึ่งเงินสองเวลา
ไปเลี้ยงสาวไปหาสาวไปกินโน่นกินนี่ใช่ไหมถ้าเจ้าชู้แบบเจ้าชู้อย่างเดียวเลยคือไปถึง
ค่ะ อืม ค่ะ เจ้าชู้สายเปย์
ไปพูดจาเกี่ยวพาราสีอย่างเดียวเลย
ค่ะใครเขาจะเอา
ไม่มีทาง
<laughs> อ๋อ
เนี่ย คือมันต้องเข้าใจตรงนี้
ค่ะ อืม
แล้วสมัยนี้ ไอ้ความ เรียกว่าการมีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แล้วมีสัมพันธไมตรีต่อกัน
ค่ะ
ก็ต้องใช้เงินเป็นตัวหลัก
อืม
เงินเป็นตัวหลักตัวเดียวเท่านั้นเอง
ใช่อย่างน้อยๆก็คือเปิดโรงแรมละอะ
ก็ใช่ไงไม่ต้อง
<laughs> ถ้าไม่เปิดโรงแรมก็พาเขาไปเลี้ยงข้าวอะ
นั่ง
ไปรับเขาก็ต้องเสียตังค์แล้ว
เปิดโรงแรมเสร็จ ไม่ใช่นั่งรถเมล์ไปแล้วก็ไปเดินจูงกันเข้าโรงแรมเลยก็ต้องนั่งแท็กซี่ก็เสียค่าแท็กซี่อีกล่ะ
<laughs> ค่ะ
อะไรเพราะฉะนั้น
อืมออกจากบ้านก็เสียตังค์แล้ว
ต้องคิดให้ดีครับ
ค่ะ
ต้องคิดให้ดีเพราะว่าจะเจ้าชู้แล้ว
อืม
ต้องมีเงิน
ค่ะ
คนที่เขา มีรายได้พิเศษ
ค่ะ
ก็มีกิ๊กมีกักเลี้ยงเด็กเลี้ยงอะไร ไอ้นั่นมันเป็นความสามารถเฉพาะตัว
คุณอาอย่างนี้มันก็เลยเป็นสาเหตุใช่ไหมคะที่แบบว่าคุณพ่อบ้านเนี่ยชอบแอบเม้มตังค์คุณภรรยาคุณอาเพื่อที่จะเอาไปแบบเจ้าชู้กิ๊กกัก
เดี๋ยวนี้ยากละ
ก็แบบเห็นแบบ
เพราะว่าการเม้มตังเนี่ย
เออ
เงินเดือนเท่าไหร่
สมมติเงินเดือนเข้าภรรยาหมดแต่เงินพิเศษมันเม้มได้ไง
ไอ้เงินพิเศษเนี่ยมันก็ต้องมีเวลาในการทำพิเศษ
<laughs> ค่ะ อืมถ้าเมียรู้ก็ไหนตังเงินทำพิเศษอยู่ไหน
ก็ใช่เนี่ยทำพิเศษอยู่ไหน
เออ
มันจะฟ้องทุกอย่างได้ดีแต่ว่าข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือ
<laughs> ค่ะ
ร่างกาย
อืม
ต้องแข็งแรง
ค่ะ
แล้วก็ต้องสมบูรณ์
ค่ะ
ไอ้โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยทุกคนเนี่ย
ค่ะ
เรา
มีโอกาสเป็นได้หมดแหละ
มันมีโอกาสเป็นได้หมด
ค่ะ
เพียงแต่ว่าใครโชคดีใครโชคร้ายคนที่โชคไม่ดีก็คือเป็นมะเร็งเป็นโรคตับโรคปอดโรคอะไร
อืม ค่ะ ค่ะอันนั้นคือโรคประจำตัวโรคอะไรพวกนี้คือมันเลี่ยงไม่ได้เนาะ
อะไรต่างๆใช่ คนที่โชคดีคือ
ค่ะ
ไม่เป็นอะไรเลย
ค่ะ
ไอ้จะเคล็ดขัดยอกฟกช้ำดำเขียวอะไรต่างๆไอ้นั่นมันเป็นเรื่องธรรมดาปกติ
ค่ะ สุดท้ายก็ต้องมีนะคุณอาโรคชราที่บอกช่วงโรคชรา เจ็บปวดโอดโอยแบบนั่งก็โอยลุกก็โอยอะไรอย่างนี้ไงพอแก่ไปก็ต้อง
มันก็น่ากลัวนะมันก็น่ากลัวคนที่อายุไม่ถึงไม่รู้หรอก ว่ามันเป็นยังไงเอ้านี่จริงๆอย่างเนี้ยอย่างอายุขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โชคดีที่ ไม่มีโรคอย่างอื่นมาแทรกซ้อนมีแต่โรคเกาต์อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างตอนนี้ที่พูดเนี่ย
ค่ะ
ยังปวดหัวเข่า เวลาเดินลงน้ำหนักยังไม่ได้ก็ต้องคอยกระยงกระแยงเพราะมันต้องกินยาแล้วก็ให้มันหายปวดถ้าหายปวดมันก็โอเค
อืม ค่ะ ค่ะ วันนี้แป๊บแป๊บ ค่ะ ค่ะ
นี่มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
อืม
เราต้องเข้าใจว่าไอ้การใช้ชีวิตตรงนี้
ค่ะ
ไอ้การใช้ชีวิตตรงนี้นะ
ค่ะ
เราต้องทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงก็บางคนเห็นไหม
ค่ะ
กินเหล้า
ค่ะ
กินเบียร์
ค่ะ
ทำร้ายตัวเอง
สูบบุหรี่
แล้วยิ่งตอนนี้นะบอกเลยนะ
ค่ะ
ไอ้อาหารการกินไอ้ดิบๆสุกๆเนี่ย
ค่ะ
ไม่สมควรเลยถ้ายิ่งมีอายุขึ้นมานะ
ค่ะ
ไอ้อาหารประเภทดิบๆสุกๆอะไรต่างๆไม่รู้อะอย่าไปยุ่งเลย
ล่าสุดนี่หมึกช็อตหมึกช็อต <laughs> ค่ะ
กุ้งเต้นอย่างนี้แหมเต้นกันดีกัน
ค่ะ
อย่าไปยุ่งเลย
ค่ะ
อย่างอานี่ ครึ่งดิบครึ่งสุกก็ไม่กิน เพราะฉะนั้นนี่บอกตรงๆ
อืม ค่ะ
ต้องกินอย่างสุกอย่างเดียวเพราะว่ามันเป็นไปโดยสัญชาตญาณของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นเรื่องที่แบบควรไม่ควรที่จะประมาทในการใช้ชีวิตเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบวิถีชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรก็ตาม
นี่ ใช่ ใช่เราอย่าประมาทดิ แต่ไม่รู้นะแต่เห็นบางคนว่าไปกินอะไรนะไอ้ปลา
หมึกช็อต ปลาแซลมอนปลาดิบ
แซลมอนอะไรอะดิบๆนะกินจิ้มกิน
ค่ะ โอมากาเสะ <laughs> ค่ะ
ไม่เห็นด้วยเลยนะ ไอ้ผมบอกไม่บอกเฮ้ยเมืองนอกเขากินกันก็มันเรื่องของเขา
ค่ะ เนาะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะเราไปรับชมให้คุณผู้ชมไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจจากทางรายการก่อนสักครู่ดีกว่าค่ะเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปค่ะ
พักสักครู่ครับ
คุยสไตล์กังฟู โดยเฮียกังฟูเจ้าเก่าประกันคุณภาพ
สวัสดีครับ ผมกังฟูไทยเพย์บอย วันนี้อยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องกาแฟในการที่จะได้ช่วยในการเสริมสมรรถภาพทางเพศของคุณผู้ชายโดยตรงเลย ยืนยันนะครับ เป็นกาแฟที่สุดยอดจริงๆของในขบวนการกาแฟทั่วๆไป เพราะมันมีส่วนผสมส่วนผสม สมุนไพรทั้งหมดในการที่จะช่วยในการฟื้นฟูเสริมสร้างสมรรถใครที่อ่อนแอไม่ค่อยมีพลังไม่ค่อยแข็งแกร่งไม่ค่อยมีความอึดความทนอะไรต่างๆแล้วกาแฟกังฟูตัวนี้ แค่ชง1ซองนะครับดื่มก่อนสักครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเอง นะครับจะทำให้ท่านเนี่ย มีการสร้างพลังตัวเองแล้วมี power ในการสูงในสมรรถภาพตอนนั้นเลยนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับกาแฟกังฟู3กล่องแถม1กล่องในราคา 1,800 บาท 3กล่องแถม1กล่องนะครับตกแล้วกล่องตก400กว่าบาท1กล่องมี10ซองเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับถ้าสนใจหรือว่าใส่ใจกับ สุขภาพของตัวเรานะครับที่มันตกต่ำมันด้อยลงไปแล้วต้องเสริมนะครับ โทรที่เบอร์โทรครับ 0863474847 เบอร์นี้นะครับโทรได้ตลอดเวลาครับแล้วกังฟูจะเป็นคนรับเองแล้วก็มีอะไรที่จะสนใจสอบถามหรือว่าข้องใจอะไรถามกับกังฟูได้โดยตรงเลยอย่าลืมนะครับกาแฟกังฟูอายุ8 ขวบถึง 10 ขวบตอนนั้นเกือบไม่รอดเหมือนกัน
<laughs> ค่ะ
อาฮิวาตักโลก
อืม
รถหวอวิ่งนะ
ค่ะ
มากกว่านี้อีกนะ
อื
มากกว่าโควิดอีกนะ
ม ค่ะ
หวอตอนนั้นอยู่ตลาดภู
ค่ะ
หวอไปก็หวอมาวันหนึ่ง น่าจะสัก 30-40 หวอ
ฟังแล้วมันใจหายเนาะเสียงหวออะ
30-40 หวอ
ค่ะ
คือหวอไปนี่ก็รู้แล้วว่าเป็นอหิวา
ค่ะไปรับ
หวอมาก็รู้แล้วไปรับ
ส่งโรงพยาบาล
ส่งโรงพยาบาลเลยหวอ ตอนอายุ8 ถึง
อืม
10 ขวบเนี่ย
ค่ะ
เสียงหวอเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย บ้านอยู่ใกล้ถนนวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ได้ยินไม่ต่ำกว่า20 ถึง 30 ครั้ง
อืมถ้าหวอนี่คือเคสหนักแล้วนะ
แล้วในสมัยนั้น
ค่ะ
อหิวายังรักษาไม่ได้
ค่ะ
คือท้องร่วงปุ๊บเอาไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลเขาก็ไม่ได้ให้เอาไปอยู่ที่เตียงนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เอาอยู่หน้าโรงพยาบาลแล้วก็
กองกองกันอยู่เหรอคะ
มีผ้าใบปูก็มัน
ค่ะ
ขอโทษนะขี้ไหลขี้ร่วงกัน
ค่ะ
ท้องร่วงกันเบเพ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 
ค่ะ ที่หนูเห็นแบบคือบางคนแบบจนเลือดออกเลยใช่ไหมคะหมอ
แล้วสมัยก่อนมันไม่มียาฉีด
ค่ะ
ป้องกัน
ค่ะ
อหิวา
ค่ะ
คือรณรงค์ตอนนั้นรณรงค์อย่างเดียวนึง
กินร้อนช้อนกลาง
กินน้ำร้อน กินน้ำร้อน
ค่ะ
นะแล้วก็อย่ากินอาหารสุกๆดิบๆแล้วอาหารอะไรที่กินแล้วพวกเผ็ด
ค่ะ ค่ะ
พวกยำพวกเปรี้ยวพวกอะไรพยายามอย่ากิน
ค่ะ ที่มันระคายกระเพาะ
เขาประกาศอยู่ตลอดเวลาประกาศทางวิทยุนี่เปิดมาก็ได้ยิน
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ไงมันก็เราก็ผ่านมาได้
ค่ะ
เราก็ผ่านมันมาได้ ผ่านมาแล้วก็มาอีกคราวหนึ่งหลาย เรื่องหลายเรื่อง
ค่ะ
หลายเรื่อง หลายเรื่องแต่จำก็ไม่เคยได้
แล้วรอบนี้โควิดนี่ถือว่าหนักไหมคะคุณอาหรือว่าตอนนั้นอหิวาหนักกว่า
โควิดมันยังมีความรู้บ้างเขาประกาศว่าอย่าไปมั่วสุมกับคน
ค่ะ ค่ะอย่าไปอยู่ในที่หมู่มากใส่แมส
มากนะอย่าอยู่นั่นนะ แล้วก็มีฉีดวัคซีนนะ
ค่ะ
มีใส่แมสนะ
ใส่แมสนี่ช่วยได้สุดเลยนะหนูว่า
ใช่ไหม คือตรงนี้ต่างหาก
ค่ะ
ทีนี้เราเนี่ยแม้แต่ปัจจุบันนี้นะครับ
ค่ะ
เราก็อย่าประมาทนะครับ
ค่ะตอนนี้เห็นข่าวเงียบๆก็อย่าเพิ่งวางใจนะ
ตอนนี้ แต่วันละเป็นหมื่นนะ
ค่ะ
วันละเป็นหมื่นที่ติดไอ้อะไร
ค่ะ โอไมครอนแต่แค่ไม่ลงปอดแค่นั้นเอง
โอไมครอนเนี่ย ใช่
ค่ะ อาการไม่หนัก
ทีนี้ไอ้ตรงนี้นะครับ เราก็อย่าประมาท
ค่ะ
คือ อย่างผมตอนนี้
ค่ะ
ถ้าในที่ชุมนุมชนไม่ไป
ค่ะ ถ้าไปต้องไปวันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์ไม่ไปคนเยอะ
ถ้าค น น้อยๆคนน้อยๆอะไรอย่างนี้ก็ยังพอประทับประทังได้บ้าง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าไปแบบมีงานมีไอ้อะไรต่างๆอะไรเนี่ยพยายามหลีกเลี่ยงซะมันไม่คุ้มหรอก
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเราติดขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่ติดเราคนเดียวนะ
<laughs> อายุเยอะด้วย
มันไม่ใช่ติดเราคนเดียวนะ
<laughs> ค่ะคนรอบข้าง
ไหน คนรอบข้างอีก เราต้องคิดถึงตรงนี้ดิครับอย่าไปคิดว่าเฮ้ยกูเสี่ยงได้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคิดว่าเราเสี่ยงได้คนรอบข้างเรา ทำไมต้องมาเสี่ยงกับเรา
ค่ะ
นี
แล้วค
่คือเรื่องจริง
ุณอาบางคนหนูเห็นแบบว่าคือพยายามทำตัวเองให้ติดโควิดเพื่อที่จะได้เงินประกันโควิดอันนี้
อันนั้นมันก็อีกเรื่องก็บางคน
คือถ้าตั้งใจนี่คือประกันเขาไม่จ่ายนะคะอันนี้แจ้งคุณผู้ชมนะ
ก็คิดดูทุกวันนี้บางคนยังไปกระโดดน้ำตายเลย
อืม อื
ใช่ป่ะชีวิตนี่มันเป็นมีค่าที่สุดสำหรับคนเราแล้ว
ม ค่ะ
บอกคนเราบางทีมันสิ้นสุดหนทางจริงๆไม่มีเงินเลย
ค่ะ ค่ะ
จะกินอะไรก็ไม่ได้มันก็ความคิดมันก็แคบลงสั้นลงใช่ไหมแต่ถ้าเราสู้ต่อไปปุ๊บเอ้ย
อืม
จริงๆอะบอกว่า ไม่มีอาชีพอะไรเนี่ย ไปเป็นกรรมกรไปเป็นรับจ้างไปเก็บเศษขวดขาย
ค่ะ ค่ะ
ก็ยังได้ตังค์นะ
ค่ะ
วันหนึ่งอะไอ้40-50 บาทอะ ประกันว่าได้แน่นอน
ค่ะ
ไปเก็บขวดเนี่ยตามถังขยะเนี่ยอ้าว
ค่ะ
นี่ไงทำไม
ค่ะ
ก็เราไม่เก็บเองอะ
แต่หนูฟังพี่คนหนึ่งเข้ามาเขาบอกว่าคนที่มีเงินเนี่ยคือคนที่มีความสุขความเงินเนี่ยจะวิ่งหาคนที่มีความสุขกับคุณอาถึงมีเงินแต่มีความทุกข์เงินก็ไม่อยู่
ใช่ สมัยก่อนนะไอ้ที่เปิดร้านทองเนี่ย
ค่ะ
มาจากไหนรู้ไหม
จากไหนคะ
มาจากรับซื้อขวด เก่า ขวดมาขายเนี่ยหาบ
ได้เหรอคะ
ใช่พวกเนี้ยซื้อของเก่าซื้อขวดซื้อเศษขวดเศษกระดาษอะไรพวกนี้
ค่ะ
แล้วมาเปิดร้านทองเกือบทั้งนั้นเลยในรุ่นนั้น
อืม ค่ะ
กล้าพูดได้เลย
อืม
มาจากร้านค้าของเก่าทั้งนั้นที่มาเปิดร้านืทองนี่ไง
อ ม ค่ะ
โอ้ยมันถึงบอกว่าคนเรา
ค่ะ
ขอหนึ่งขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เท่านั้นเอง
ค่ะ มีความคิดดีความคิดบวก
พอร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ปุ๊บเราก็คิดกว้างคิดไกลคิดอะไรขึ้นมาแต่ถ้าเรา
มีกำลังใจ ค่ะ ค่ะ
คนเราทุกวันนี้
ค่ะ
คิดอยากรวยอย่างเดียว
อืม
คิดแต่อยากรวยอย่างเดียวแต่ว่า
เรื่องโชคลาภ
ไอ้การคิดอยากรวยตรงนี้
สบายเอาสบาย
ใช่ไอ้คิดอยากรวยตรงนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นความคิดที
คือได้แค่คิดอ่ะ
่ คิดได้
ค่ะ
ทุกคนก็คิดนะใครก็ไม่คิดนะ
คิดทุกคนแหละ
ใครไม่คิดบ้างอะใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าไอ้คิดรวยแล้วเนี่ยถ้าทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอย่างบ้านนอกจับจอบจับเสียม
ค่ะ
อันนั้น ถือว่าไม่อดตาย
คุณอาอย่าไปพูดเรื่องคิดรวยเรื่องอะไรมันไกลตัวไปเอาแค่คิดว่าตัวเองสมรรถภาพดีก่อนดีกว่าคือไม่ดีก็หลอกตัวเองว่าดีหรือว่าแบบอยากจะมีสมรรถภาพที่ดีอ่ะ
ใช่ ร่างกายตัวเองต้องดีถ้าร่างกายดีปุ๊บเนี่ยไอ้อย่างอื่นมันก็จะดีตาม
บางคนฝืนตัวเองไงไม่ดีแล้วบอกว่าตัวเองดีอย่างเงี้ยคุณอาทำยังไงดี
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้นะครับ ใครที่สมรรถภาพร่างกายไม่แข็งแรง
ค่ะ
ไม่มีความ เป็นตัวของตัวเองเลยนะครับผมแนะนำนะครับผมแนะนำนะครับ
ค่ะ คิดได้ต้องมีความเป็นไปได้ด้วย
Double Max Plus ตัวนี้
ค่ะ
จะเป็นตัวช่วยในการเสริมสร้างพลัง
ค่ะ
ให้มีความแข็งแกร่งความมีพลังของร่างกายขึ้นมา
ค่ะ อันนี้โฟกัสไปที่ระบบอวัยวะเพศของผู้ชายโดยตรงเลย
อันนี้ ไอ้อวัยวะเพศมันส่วนหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าร่างกายแข็งแรงปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
บางทีเห็นไหมครับท้อแท้เหนื่อยอ่อนเพลียเปรี้ย Double Max Plus ผมเนี่ยคืนละ1แคปซูล1แคปซูลเนี่ยมาเป็นเวลา
ค่ะ ค่ะ
7-8 ปีแล้ว
ค่ะ
อันนี้กล้าพูดได้เลยเพราะฉะนั้น อยากแนะนำให้คุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
ที่สมรรถภาพสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง
ค่ะ
นะครับ Double Max Plus ตัวนี้ครับ เป็นตัวที่จะช่วยทำให้การเสริมสร้าง ร่างกายสุขภาพสมรรถภาพดีขึ้นเนี่ยนะและช่วงนี้มีโปรโมชั่นครับ
ค่ะ ค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะฉลองครบรอบเข้าปีที่ 11 แล้วใช่ไหมคะคุณอาตัวนี้โอ้โหอยู่มานานมากเลยนะคะ1กระปุกแบบนี้นะคะเป็นกระปุกใหญ่มี60แคปซูลนะคะวันนี้ช่วงนี้แถมของแถมเยอะด้วยนี่เลยแถมกับ
ใช่ใช่
แบบพกพานะคะใน1แพ็คเนี่ยจะมี4แคปซูลนะคะให้ไป3แพ็คเลยนะคะช่วงนี้ของแถมจุกๆเลยนะคะเพราะว่าฉลองครบรอบนะแล้วก็ยังจะมีน้ำหอมฟีโรโมนนะคะตัวนี้ให้ไป1หลอดนะคะ ยังไม่หมดค่ะอู้ของแถมเยอะยังจะมีนี่ค่ะเป็น Double Max Plus สูตรน้ำสำหรับคุณสุภาพสตรีแบบนี้ให้ไปอีก4หลอดเลยนะคะเซ็ตหมดนี่เลยนะคะสุดคุ้มพร้อมของสมนาคุณ
แต่ทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
หัวใจมันอยู่ที่ Double Max ไอ้ของแถมของสมนาคุณนั้นอันนั้นเป็นการฉลองครบรอบ
ค่ะ
11 ปี
ค่ะ
หัวใจก็คืออยู่ที่ Double Max 60 แคปซูลกระปุกนี้ที่ทานได้
กระปุก60 แคปซูลนี่เองค่ะ
2 เดือน
ค่ะ
แล้วร่างกายคุณจะแข็งแรงอย่างชนิดที่เรียกว่าสมรรถภาพเนี่ยมันฟื้นคืนกลับมาได้เลย
ค่ะเซ็ตสุดคุ้มนี้
เซตสุดคุ้มนี้นะครับ 2,150 บาท
2,150 บาทเท่านั้นเอง
2,150 บาทเท่านั้นเองถ้าสนใจ
ค่ะ สอบถามคุณอาได้โดยตรงเลย
เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่นะครับอยู่หน้าจอนี้เอามือถือถ่ายไว้เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วติดต่อกับผม
โหแค่แบบ
สอบถามมาได้ว่าจะเป็นยังไงจะแบบไหนยังไงอะไรได้หรือถ้า
ค่ะ ค่ะ กระปุกเล็กก็มีอยากขอลองก่อนได้ไหม
หรือถ้าขอลองก่อนไม่เชื่อกังฟูละเอาละไม่เชื่อละอยากจะนั่นก็กระปุกเล็กก็ได้ครับ 30แคปซูล
ค่ะ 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 นี่มีของแถมให้ด้วย
1,200 บาท
ค่ะให้
เบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่เลย
หนึ่ง แบบพกพานะ
ได้
ค่ะสนใจสอบถามคุณอาได้ทุกๆผลิตภัณฑ์เลยนะจ๊ะแล้วก็ร่วมส่งคำถามเข้ามาในรายการก็ได้นะคะยินดีเช่นเดียวกันถ้าคำถามไหนน่าสนใจเดี๋ยวเราจะนำมาออกรายการแบบนี้เนาะ
ครับ อยากมีสุขภาพที่ดี
ค่ะ
สมรรถภาพที่ดีเชื่อกังฟูเลยครับดับเบิลแม็กพัทเบอร์โทรอยู่นี่โทรหากังฟูได้เลยครับ
ทิ้งไว้ให้แล้ว ค่ะแล้วก็ช่วงสุดท้ายนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านสำหรับทุกๆการติดตามด้วยค่ะที่มาอยู่กับเราทางบ้านบ้านทีวีค่ะ
คืนนี้นะครับนอนหลับแล้วก็ฝันดีแต่อย่าลืมนะครับโควิดยังอยู่กับเรานะครับกาดอย่าตกนะครับกาดอย่าตกแล้วก็นอนหลับฝันดีพบกันทุกคืนนะครับ
การอย่าตก ค่ะ ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะบิยานะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำกาแฟที่เหมาะสำหรับคุณผู้ชายนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้ชายที่สูงอายุแล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องสมรรถภาพนะคะ แล้วก็เรื่องต่อมลูกหมากเนาะตัวนี้นะคะจะเป็นกาแฟบำรุงสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟสมุนไพรนะคะผลิตภัณฑ์จากคุณอากังฟูของเรานี่เองนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นกาแฟสมุนไพรบำรุงสุขภาพ แล้วก็ช่วยเรื่องต่อมลูกหมาก แล้วก็ช่วยเรื่องปัญหาสมรรถภาพนะคะเพราะว่า ผู้ชายเนี่ยพอสูงอายุขึ้นมาแล้วต้องมีปัญหาพวกนี้แน่นอนนะคะแน่นอนแหละว่า พอตอนที่ช่วงเป็นวัยรุ่นก็ พลังเยอะแรงเยอะของมีเยอะเนาะปล่อยไปใช้ไปหมด แล้วก็ไม่ได้เพิ่มเติมไม่ได้เขาเรียกว่า ซ่อมแซมเนาะก็จะสึกหรอไปตามกาลเวลานะคะ ถ้านั้นใครที่กำลังเผชิญกับปัญหานี้อยู่นะคะ ก็นี่เลยตัวนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ใช้เขาเรียกว่าแบรนด์ของคุณอากังฟูตัวนี้เลย การันตีนะคะ ด้านในก็จะประกอบไปด้วยเป็นกาแฟนะคะ เป็นซองแบบนี้ เป็นซองแบบนี้ 10 ซองนะคะ 1 กล่องราคา 600 บาทนะคะ 1 กล่อง 600 บาท แล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็จะเป็น 3 กล่องแถม 1 กล่องนะคะ เบอร์โทรก็ติดต่อโดยตรงกับคุณอาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 086 347 4847 นะคะ คุณอากังฟูไทยเพย์บอยก็ใครที่ อยากจะสั่งผลิตภัณฑ์ก็โทรสอบถามได้โดยตรงหรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะ ตอนนี้คุณอา standby รอรับอยู่ออเดอร์ คือจะบอกว่าช่วงโควิดเนี่ย ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แต่ว่าปัญหาเรื่องสมรรถภาพก็ลืมไม่ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้คุณผู้ชายทุกๆคนนะคะ ให้มีสมรรถภาพที่แข็งแรงนะคะเพื่อคู่ของคุณนะคะ นี่เลย กาแฟกังฟู